สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเมื่อในไพ่ เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาไกล นะครับมาตามคำเรียกร้องเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับ เมื่อนี้พาเดินทางมาหาปู่โนนสวรรค์ นะครับอ่า สามตัวนะครับมาสิบมาหน่วยถือว่าแม่นนะครับผม ปีนี้เพิ่งหลุดแค่งวดเดียว นะครับอ่าปีนี้เพิ่งหลุดแค่งวดเดียวนะครับ เดินดีนะครับท่านผู้ชมอ่า งวดที่ผ่านมานะครับ สี่ มาหลักสิบ สี่มาหลักสิบท่านผู้ชม อ่า นะครับเดินดีพี่น้องสามตัวมาสิบหน่วยต่อปูวานเน้นหลักสิบนะครับท่านผู้ชมเลขเด่นเลขวิ่งปูกับแม่นนะครับปูให้วิ่งให้เด่นหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม เลขดับปูกับเอาอยู่นะครับดับแม่น นะครับ ปีนี้เพิ่งรุดแค่ งวดสองงวดบอกพี่น้อง นะครับผม เอาเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วนะครับผมใกล้จะเข้าพรรษา ท่านผู้ชมปุ่นนะไทบ้านเขาเจ้าก็ออกมาเต็มนะครับผมมาเต็มวัดพี่น้องทั้งพุ่น นะครับผม เอามาฮอดแล้วจะพาเข้าไปกราบนมัสการปู่ไปรับชมรับฟังนำกันปุ่นนะครับชาวบ้านเพิ่นก็มา ซอยกันทำความสะอาดพี่น้องนะครับจะเข้าพรรษา อ่า เอาไปชมไปฟังนำกันท่านผู้ชมมื้อนี้มาไกลนะพาเดินทางมาไกลนะครับ เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับปู่โนนสวรรค์นะครับผม กราบนมัสการครับปู่
กรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
น่าเจริญพร
ค่ะ
ท่านผู้ชมวันนี้วันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาปู่โนนสวรรค์ นะครับ เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลาย นะครับงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชมนี่ครับผม สิบหน่วยนะครับผมมาสิบหน่วยสาม สี่ ห้า นะครับ อ่า ปูให้สี่มาหลักสิบนะครับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง นะครับบ่เขาพี่น้อง <coughs> ออกสี่หก นะครับหลักก็ถือว่าแม่น เลขเด่นเลขวิ่งนะครับปูให้หนึ่งกับศูนย์นะครับมาหนึ่งอยู่ท่านผู้ชม <coughs> ปูก็จับหนึ่งอยู่หลักหน่วย นะครับเลขติดมาหนึ่งอยู่ นะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับท่านผู้ชม เลขดับเลขดับปูก็ถือว่าดับอยู่นะครับท่านผู้ชม อันนี้ดับงวดที่ผ่านมาดับไปกับ ดับอยู่ อ่าปีนี้เพิ่งดับอยู่จากงวดปูงวด
งวดเดียวเท่านั้น
<coughs> งวดเดียว นะครับ ปีนี้นะครับเลขดับปูดับอยู่งวดเดียวท่านผู้ชมงวดที่ออกหาซองแล้วนะปูเนาะ
แม่น
วังใดนี่พี่น้อง แต่ว่าสูตรสามตัวนะครับมาหลักสิบมาหลักหน่วยแต่ว่าส่วนมากจะมาหลักสิบ นะครับ
มันก็หลุดหลุดอันนึง
หลุดงวดเดียวกันมาปู
หลุดงวดเดียวคือกันก็กลับมาใหม่แล้วกัน
อ่า นี่ นี่ครับท่านผู้ชม ไอ้สามตัวสามตัวหลักสิบหลักหน่วยนี่ นะปีนี้เพิ่งหลุดแค่งวดเดียวนะครับส่วนมากจะมาหลักสิบ งวดที่ผ่านมาสี่กับมาหลักสิบ เอางวดนี้ได้ระบบปู
วันนี้แห้งหน่อยกว่าเก่า
นะครับสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อนะครับ <coughs>
อ่า
โอ้ อ่า มาสิบหน่วย เจ็ดแปดเก้าหมอปู
แม่น
อ่าพี่น้องนี่ นะครับมาสิบหน่วยเจ็ดแปดเก้าคือสามตัวนะครับ มาหลักสิบมาหลักหน่วยคือเจ็ดแปดเก้านะครับผม เลขติด เลขติดสองตัวหมอปูกันเนี่ย
แม่น
เอา พี่น้อง สามกับสี่
สามกับสี่บางที่กอดข้อกันมาเด้
ครับ วิ่งสามให้เด่นสามมาปู
แม่น
วิ่งสามตัวเดียวพี่น้อง เอาสามตัวพ่เขียนให้บ่ปู
ว่าหา สามตัว
ให้ปูเขียนสามตัวให้น้ำกันนะเอาปู สามตัวน้ำเนี่ยปู นะครับ อ่ะพี่น้อง นี่ ปูเขียนสามตัวให้น้ำ
อืมแค่นี้นะเอาอะไรตัวแล้ว
ครับ เอาเน้น
เน้นของอันนี้นะวงกลมดิ
เอาเน้นเก้าสามแต่ว่าสามตัว คือเขียนใส่เจ็ดสี่สามปู
อันนี้ขัง มันใจว่าสิมาขังล่างที่เก้าสาม
เก้าสามธรรมามาลาง โอ้จะว่าเป็นเจ็ดเก้าสามบ่ละปู
ยากแล้วล่ะ
อ่า อืม
มันก็อยู่ในนี่นะ
ครับ สามตัวเจ็ดสี่สาม เอาท่านผู้ชมนะครับปูจับให้คือเจ็ดสามเจ็ดสี่ นะครับเก้าสามเก้าสี่ เลขติดนี่มาน้ำกันได้ปะปูสามสี่เนี่ย
แม่น
อ่าเอาปูปูปูสามตัวปูเขียนให้เจ็ดสี่สาม แปดบ่จับปะปูแปดสามแปดสี่
แปดมันดับ
อ๋อแปดไม่มาปูวางวันนี้ อ่า
แปดมันดับ
เน้นเก้าสาม
เน้นเก้าสาม
อ่าสามสี่สี่สามนี่ <coughs> จะมาบนปะปูนี่
สี่สามสามสี่นี่อาจจะมาบน
อืม เน้นให้คู่เดียวคือเก้าสาม
แมน
ตัวร่องเก้าสี่
แมน
ตาวิ่งวิ่งสาม
วิ่งสาม
เอาพี่น้องปู่โนนสวรรค์งวดนี้บ่หลายคู่
เพราะว่าสามสามมันมาหา
ครับ
สามมาหา นั่นกับกับสี่มันมาล่องมาล่องสาม
ครับ เดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ได้พี่น้องเด้อ นะปูว่าเก้าสามนี่มาล่างหาลอตเตอรี่ไว้ อืม สามตัวเจ็ดสี่สาม
แมน
อืม ครับ ก็เจ็ดเก้าสามนี่บ่มา เก้าสามถามมามาล่าง
มามาล่าง
ชุดดับเลยปู เอาพี่น้อง
ชุดดับเป็นอันนี้ชุดดับ
โอ้เอาพี่น้อง
อืม เก้าศูนย์กระดับบ่ค่ะปู่
แมน เจ็ดหกหกเจ็ดสี่แปดแปดสี่สิบสี่สี่สิบเอ็ด
ครับ
สองเก้าเก้าสองศูนย์เก้าเก้าศูนย์
อืม จากคู่นี่ปูหกคู่
หกคู่
อืมเอาพี่น้องนะครับดับตามสูตร นะครับ เจ็ดหกหกเจ็ดสี่แปดแปดสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ เก้าสองสองเก้า นะครับเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
แม่น
หาคู่บ่ปู
แม่น
หาคู่นะท่านผู้ชม ดับตามสูตรไปกับ เจ็ดหกหกเจ็ด
มันเก้าสองสองเก้ามัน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 ซ้ำกัน
มันซ้ำกันก็เลยก็เลยเป็นนี่เราปูนี่
นี่เป็นหาคู่
อ่าเลยเหลือธรรมดาจะหกคู่พี่น้องแต่ว่าเก้าสองนี่ซ้ำกันนี่ก็เลยเหลือแค่หาคู่
แม่น
นะครับ เจ็ดหกหกเจ็ดอันนี้ดับตามสูตรเดียวว่าเท่าเขียนให้สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับ สี่แปดแปดสี่เก้าสองสองเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าศูนย์กระดับปปูงวันเนี่ย
ดับ
อืม เอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนตัวยังไงให้ได้พี่น้องเด้อ นะครับอ่า เก้าสามปูเน้นเก้าสาม บ่ปู
เก้าสามสามเก้า
เขาพรรษาแล้วบ่ฝันดีบ่ปู
ยังท่านละเขา
อาจจะเข้าพรรษาไหมปู
ให้มันเขาไปก่อน
<laughs> ชาวบ้านเพิ่นออกมาทำความสะอาดบ่ปู
แม่น มาพัฒนาวัด
อืม ครับ
เขาพรรษาแล้วว่าพัฒนาวัด
ครับ อืม
ไปบอกว่ามาพัฒนาวัด
เพิ่นออกมาพัฒพัฒนาวัดพี่น้อง
เออนั่นมันทอกทางมัน
ออกมาตัดหญ้า
แม่น
อ้าวเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชม อ้าวท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าเขียนให้ ตัวยังไงเด้อนะครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคน <coughs> ปู่นนท์สวรรค์ <coughs> สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พี่น้องได้เป็นแนวทางนะครับถามมักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะ นะครับสามตัวนะครับมาสิบหน่วยได้พี่น้องได้สูตรนี้เดินดีนะครับปีนี้เพิ่งหลุดแค่ งวดเดียวนะครับมาสิบหน่วยสามตัว นะครับงวดนี้ได้เจ็ด แปด เก้า นะครับ ส่วนมากมาหลักสิบน้องปูเนาะ
แม่น
งวดที่ผ่านมากับสี่นะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย นะครับปูให้สี่หลักสิบพี่น้อง นะครับสี่หลักสิบเห็นป่ะครับสี่มาหลักสิบบ่มีสี่หก นะครับไม่มีสี่หก งวดนี้บ่มีเลขชอบป่ะปู
นี่ชอบกันนี่เด้ตัวนี้เด้
เจ็ดสี่สาม
แม่น
อ่าเอาท่านผู้ชมเลขติดสามกับสี่พี่น้องถ้าวิ่งวิ่งสาม นะครับชุดนี้เป็นบนล่างได้พี่น้องเด้อนะครับ ลืมเขียนใน เอฟ ซี มัน นะครับผม อ่า นะครับ
ได้มีหลักหน่วยหาจับมาใส่เจ็ดแปดเก้ารถ
อ่าผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆปูว่ามาใส่เจ็ดแปดเก้า
แม่ บ่พลาด
อ่าปูจับให้เจ็ดสามเจ็ดสี่เก้าสามเก้าสี่นะครับแล้วก็ สามสี่ปูจับมานำกันนะครับเลขติดแต่ว่าผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆนะครับปูว่าจับมาใส่เจ็ดแปดเก้านะครับถ้าสามตัวเจ็ดสี่สาม
แม่น
อ่าชุดสามตัวหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องเผื่อมาเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่ นะครับต่อล่าง ถ้าเด่นเด่นเก้าสามกับเก้าสี่
แม่น
อ่า จะมาล่างบ่ปูเก้าสามเนี่ย
มันว่าจังสั่นละ
ถ้าให้หาลอตเตอรี่หาตัวใดปู
ห้าเก้าสาม
เก้าสามติปู
ให้เน้นเน้นเก้าสามโลด
เก้าสามโหลดตัวนี้ตัวเดียวถ้าผู้ใดมักตัวเดียว
แต่เพิ่มมากตัวเดียวก็เน้นเก้าสามตัวเดียว
เก้าสามตัวเดียว
แม่น
ถ้าตัวร่องคือเก้าสี่
เก้าสี่
อืม เอาท่านผู้ชม อ่าเลขดับด้วยพี่น้องเด้ออันนี้แคปหน้าจอเอาพี่น้องนะครับ ดับตามสูตรนะครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปดนะครับดับไปกับบนล่างด้วยพี่น้องเด้อดับตามสูตร
ของไฟมีเอามาแล้วมันถือเลขดับก็จะว่ามันดับ
อ่าให้ติดไว้
ให้ติดไว้
ถ้ามักได้อพี่น้องเด้อปูบ่ได้ว่า
ไม่เป็นว่าดับ
บ่เป็นว่าดับดับสนิทมีโอกาสมาพี่น้องถ้าตรงเลขมักเลขชอบเลขฝันหรือเลขได้มาถูกใจ
ตลอด
นะครับ ติดไว้มาได้พี่น้อง
ติดไว้แต่ว่ามันแห่งโอกาสมันน้อย
มามาหน่อยพี่น้องอ่าเอาเจ็ดหกหกเจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่แปดแปดสี่เก้าสองสองเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เก้า นะครับถ้าตรงนะครับถ้าตรงเลขมักเลขชอบเลขฝันพี่น้อง ติดไว้ได้พี่น้องเด้อนะครับแต่ว่านี่ปูให้ดับตามสูตรแต่ว่าปีนี้
ติดไว้
ดับอยู่
มันก็ลุก
ดับอยู่งวดเดียวงวดสองห้าห้าสองพี่น้อง
แม่น
อ่าดับอยู่งวดเดียวอันนี้ลงให้ เอฟ ซี เบิ้งผู้เพิ่นผู้เพิ่นถามมากก็มี นะพี่น้องเนาะแต่ว่าปูยำบา ถ้ามักถ้าชอบนะครับติดไว้ได้พี่น้อง
ติดไว้ได้
ติดไว้ได้อันนี้
แต่
ดับตามสูตร
โอกาสมันมาหน่อย
อ่าพี่น้องเดี๋ยวโอกาสมาหน่อย เอาเอาตัวเด่นพี่น้อง นี่ครับตัวเด่นเก้าสามเก้าสี่หาลอตเตอรี่คู่เดียวปูว่า ถ้าผู้ใดมักอ่าลักเจ็ดกับเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดนี่ปูบ่จับแปดสามแปดสี่บ่จับ
ไม่ใช่
แปดตรงดับติปูดีจังไหน
แปดมันดับ
แปดสี่ปูกับตรงดับอยู่พี่น้อง
อืม
ปูเลยบ่จับ ผู้ใดมีหลักหน่วยแม่นๆจับมาใส่เจ็ดแปดเก้าได้พี่น้องเด้อจับมาใส่เจ็ดแปดเก้า
แม่น
อ่า อืมเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม
ผู้ใดมักว่า โอ้ยมันเป็ดผู้คือว่าดับมันบ่ดับดอกแต่ว่ามันมันโอกาสมันมาน้อย
คือแปดบ่มากับสามกับสี่
แม่น
แปดสองนี่มาได้บ่ละปูแปดสองสองแปดมาได้คือแปดนี่จะบ่มากับแปดสามแปดสี่ปูเลยบ่จับพี่น้องถ้าแปดอื่นนะครับแปดสองแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดหรือผู้ใดมักแปดใดก็จับใส่
มาได้ แม่น
อ่าแต่ว่าถามว่ามาได้บ่มาได้ปูก็เลยบ่จับแปดสามแปดสี่พี่น้องนะแปดมาได้เด้อพี่น้องเด้อ
มันโอกาสมันแค่สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์
อ่าเอา
นะ
นะครับท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณปู สาธุครับปู ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม
เจริญเจริญปังปัง
สาธุ
สาธุค่ะ
ปังปัง
ให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ให้โชคให้หมาน